แบบนี้เก็บได้พี่น้อง บ่มีเจ้าของจ้ะ อยู่เป็นเดิ่นแบบนี้เลย เนี่ย เก็บ แบบนี้ไม่มีเจ้าของเก็บได้ นี่ ใช่ไหม อวบๆ เลยพี่น้อง เอ๋บ่เอาหลายดอก เอานิดเดียว เอามาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่า เนี่ย เราเก็บได้ บ่มีเจ้าของ แล้วก็บ่มียาพร้อมจ้ะ เห็นไหม คือเขาเจ้าปลูกอาจจะเป็นเม็ดที่เกิดเอง นี่ คือประมาณเนี้ย เห็นปะ เต็มเลยจ้ะ คุณ นู่น ยังมีอีกเยอะอยู่ มันเป็นเหมือนที่เขาเจ้า เขาเอิ้นว่าหยัง เพิ่นปลูกของปีที่แล้ว แล้วในมันขึ้นเองอะเนาะ ไปกันพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งจ้า